อยู่กับพวกเรา ยิ้มได้สไตล์เรา วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ยิ้มได้สไตล์เรานะครับ ตอนนี้ผมมาโผล่อยู่ที่กลางป่าครับ นะ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับไร่อ้อยนะครับ นี่ไงเด็กดื้อครับวันนี้ก็ เอาม้าแดงเข้ามานะครับค่อนข้างรกนะครับนะ ก็มีโอกาส ก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
พูดคำได้
นะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอภูเวียง นะ ถิ่นไดโนเสาร์นะครับ นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิกัดก็ บ้านค้อนะครับ ตำบลกุดขอนแก่นนะ ก็จอดรถ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูกัน นะครับ ที่ตรงนี้ก็ สักประมาณสัก30 ไร่นะครับเนี่ยหมดนี่นะครับตรงที่ว่างเปล่าตรงนั้นนะครับนี่คือเส้นที่เป็นถนนเข้ามาที่ผมวิ่งเข้ามาเมื่อกี้ นะครับ ที่ตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นป่ากล้วย นะครับตอนนี้กล้วยไม่เหลือแล้วตายแล้งไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู นะครับนี่มีบ่อน้ำสำหรับบ่อน้ำบาดาล นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาเจาะไว้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับ กระแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ นี่เป็นไร่อ้อยนะครับเมื่อก่อนเป็นทุ่งนาตามที่ผมได้คุยไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู ต้นกระถินครับ ก็ถือว่าถ้าสภาพแบบนี้ก็ถือว่าสวยครับนะสำหรับอ้อยเขียวดี แต่ปีที่แล้วตามที่ผมเคยพูดไปว่าปีที่แล้วเนี่ย อ้อยค่อนข้างเยอะนะครับออกสู่ตลาดนะทำให้ ราคาไม่ค่อยจะดี นะครับ นี่นะครับที่แปลงนี้นี่ที่แปลงนี้ใช่ไหม ที่เป็น เนี่ยที่แปลงเนี้ย เนี่ยครับที่แปลงนี้เป็นที่ที่ ของคุณรัตนาเขานะครับนี่ ครับแปลงใหญ่เลยเนี่ยจากช่องนี้เห็นไหมครับนี่นะครับเนี่ยเขาแบ่งกันเป็นแปลงๆนะครับก็ยาวไป นะนี่ครับเสาจมอยู่ใต้นู้น นี่ครับแปลงนี้ทั้งแปลง นะครับ ดูสูง ร้อนครับนะนี่ขนาดตอนนี้4 โมงนะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ก็ยาวครับ นี่ครับอ้อยดูใกล้ๆนี่นะครับอ้อยน้ำตาล ส่งโรงงานน้ำตาลครับโรงงานมิตรผลก็อยู่จากนี้ไปไม่กี่โลนะครับ เนี่ยยาวมาจนถึง ฝั่งนี้แล้วก็ยาวสุดลูกหูตาไปนู่นครับฝั่งนู้นเป็นคลอง นะครับคลองชน ฝั่งนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะครับแต่สังเกตเห็นว่าเขา ทำอะไรเหมือนกันนะถ้าคนนี้ปลูกอ้อยฝั่งนี้ก็ปลูกอ้อยแต่ที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะ ทำที่นาได้นะครับเนื่องจากว่าเขาว่าน้ำไม่ดีเนี่ยครับ เนี่ยจนถึงหลักนี่ น่าจะเป็นหลักเขตนะครับ นะก็ยาวไปนู่น แล้วก็ยาวไปนู่น นะ เป็นป่าอ้อยรถเข้ามาไม่ได้ครับดูว่า เส้นทางแบบนี้ ต้องออกโฟร์วินครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากครับอ้อยผมคิดว่าปีนี้เขาน่าจะยิ้มได้สำหรับไร่อ้อยเพราะว่า ผมเห็นมันดีอยู่ไม่กี่แปลง นะครับ โอ้ตรงนี้มีต้นไม้ เย็นขึ้นมาหน่อยนะครับ ต้นโพใหญ่ นี่ต้นโพ เถียงนาครับนะเขาเรียกอะไรเถียงนาน้อย นี่นะครับ นี่จนสุดฝั่งนี้ครับ นี่ก็เถียงนานะไว้มาพักเวลามาอยู่ทุ่งนานี่มีไผ่ด้วยนะครับต้นไผ่ มะเขือ ก็คล้ายๆกันครับนะสำหรับ พื้นที่ นี่ตรงนี้เขาใจว่าเขายังทำนาอยู่ เนี่ยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยน้ำมันยังน้อย แต่ก็มีอยู่ถือว่ามี นะครับ
ลูกแดง อย่างมาส่ง
อ๋อ
กี่เต็มให้หน้าเนี่ย มือฝนตกไม่ไหม คือวันอาทิตย์ซ้ำที่
นี่ครับ ไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับเพื่อน นะเพื่อนๆมาดูทางนี้กันค่อนข้างรกคันหมดแล้วผม เนี่ยครับ ผมถือว่าไม่ถือว่ายังไงนะครับที่จริงที่ตรงนี้ถ้าทำโคกหนองนาเนี่ยผมว่า น่าจะดีมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างโคก แต่มันยังไม่มีหนองนะครับ นะฮะ ชาวบ้านก็มีความรู้เรื่องโคกหนองนานะครับแต่มาปรับปรุงที่ตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างเหมาะ เนื่องจากว่า มันกึ่งๆนะครับจะน้ำดีก็ไม่ดี แต่ถ้ามีการกักน้ำแล้ว บริหารเรื่องการปลูกพืชที่มันใช้น้ำน้อย นะครับ ผมว่าดูดีครับนะ เนี่ยฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยนาสภาพเนี้ย ถามเพื่อนๆเนี่ยมันนาหรือว่า หรือว่า อะไรอ่ะหญ้าเหรอ เห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่ได้ผลนะ ถึงได้ก็ข้าวไม่ ได้ปริมาณข้าวที่มันยังไง ไม่คุ้ม กับการลงทุน หญ้าเต็มเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือนานี่คืออ้อย แตกต่างไหมครับเพื่อน เพื่อนๆดูอ้าวอ้อย นี่ข้าวนะครับไม่ใช่ว่าหญ้า แต่ไม่เป็นข้าวเลย หญ้าเกินครึ่ง เนี่ยครับ ก็ทั้งแปลง พามาดูครับ เดี๋ยวไปดูหนองตรงนี้หน่อยนะครับว่ามันมีน้ำไหม โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆเขียนอะไร สระ ประจำไร่นา กรมพัฒนา สระน้ำประจำในไร่นา กรมพัฒนาที่ดิน อ๋อ นี่น่าจะเป็น ที่เขาขุดกัน นี่มีน้ำ เพื่อนๆ ทฤษฎีมันไม่ตรงกับที่ผมคิดเลย เมื่อกี้ตรงนู้นตื้นๆมีน้ำขังแต่ตรงนี้โอ้โหลึกลงไปเป็นเหวเลย ไม่มีน้ำ เป็นไปได้ยังไงแม่เจ้า ไม่มีน้ำครับเพื่อนๆ ไม่มีน้ำจริงๆครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหเต็มไปด้วยกระถิน นี่ครับคลองที่ผมพูดถึงที่ว่ามันมีคลองชน เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยคลองชลประทานเนี่ยครับมันจะวิ่งยาวไปสุดที่นู่นเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปดูนะครับ แต่มีน้ำตรงนี้ ในนี้มีน้ำครับ แต่ในสระตรงนั้นไม่มีน้ำ แม่เจ้าอ๋อนี่มันมีต้นไม้ใหญ่หรือว่าการที่มีต้นไม้แบบนี้มันจะช่วย ทำไมน้ำมันแห้งไปหมดอ่ะพี่ตรงเนี้ย
มันแรงอะสิ
ทำไมมันตั้งลึกนะที่จริงนะทำไมมันถึงไม่มีอ่ะ
ก็มันฝนไม่ตก ตีมันก็ไม่มีอ่ะ
นี่ตรงนี้ สระตรงนี้เป็นของใครอ่ะ
ของลุงโส ทีนี้เป็นของป้าไหมแล้วเป็นของไอ้ไหมแล้ว เป็นนายไหมแล้วแต่ก่อนเป็นของลุงโส
นี่ที่เขามาขุดให้ใช่ไหมนี่ นั่นน่ะของไอ้ นั่นน่ะที่ของไอ้กรมพัฒนาที่ดินน่ะ นั่นน่ะป้ายกรมพัฒนาที่ดินปักอยู่น่ะ
สาของกรมพัฒนาที่ดินเขา สา
เอา
เนี่ยดูนี่ข้าวตายหมดแล้วนี่ เขาก็ตายหมดแล้วนี่มันมีเขานี่
นี่ครับมีนาข้าว
นี่นาเรานี่ ตายแล้วหมดแล้ว นี่ตรงนี้ของนาพี่ตรงนั้นของ นาน้อยนาน่ะ
อ๋อนี่เหลือไว้กระหยักหนึ่งไว้ทำนาเหรอครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้จะได้กินข้าวไหมครับ ดูไหมครับ สงสัยได้กิน ดอกหญ้าแทนครับ เนี่ยครับกองชนที่ผมบอกมันวิ่งตลอดทั้งเส้นทางเลย เดือนนี้ไม่มีน้ำ นู่นน่ะมีอ่อยๆแยะอยู่ข้างล่าง นะครับนู่นน่ะยาวไปนู่นเพื่อนๆเห็นไหมครับ คลองเส้นนี้มันมาจากไหนอะพี่
มาจากโน่นกับบ้าน
น้ำมันจะไหลมาจาก
น้ำมาจากบ้านหลวงโทน
อ๋อมันไหลมาทางนี้
ไหลมาที่นี่ ห้วยปะตอง
อ๋อ นี่ครับ มีปลาครับ เขียดครับ
หวกลูกออด
นาข้าวครับ นี่ครับอัปเดตนาข้าวไปดู เอาไอ้บ้านนะ เนี่ยครับที่จริงที่มันมาถึงตรงนี้มันสุดมานี่นะครับแต่ตอนนี้เขาก็อยากไว้เพราะว่ามันใกล้กับที่แหล่งน้ำเขากล่าวว่าไว้ ทำนาข้าวแปลงนี้แปลงยาวไปนู่นนะครับ นี่ครับ เอาแล้วนี่ต้นนี้ของใครอะ ต้นสักเนี่ย เนี่ยได้ผลเห็นไหมสักเนี่ยนี่ต้นสักนะครับถ้าผมดู จากต้นสักต้นนี้ผมมองว่าไม่ถึง2 ปีนะครับปีกว่า ต้นสักจะโตเร็วนิดนึงเห็นไหมครับ น้อยนาครับน้อยนาน้อยโนง เยอะครับ เยอะครับแต่ลูกเล็กๆลูกเล็กๆครับเนี่ย กินไม่ได้หรอกครับลูกเล็ก ไม่มีสุกเลย ไม่มีสุกเลยครับ ไม่มีสุก นี่ลูกใหญ่ๆนี่ เสียงธรรมชาติครับได้ยินเสียงเขียดไหม นี่ไงเสียงเขียด นี่ต้นงิ้ว นี่ต้นนุ่น ถ้าบ้านผมก็เรียกต้นนุ่นนะครับที่เอาไว้ อะไรอ่ะเอาลูกมันข้างในเอานุ่นมายัดหมอน นี่นะครับต้นนุ่น ก็ บรรยากาศดีครับถ้าเอาบรรยากาศกัน แต่ในเรื่องของนี่นาข้าวนะครับเขาหว่านไปแล้วแล้วก็ได้มาสภาพนี้ ผมว่าถ้ามี สระแล้วก็เราใช้บาดาลดูดแล้วก็มาพักน้ำไว้ในสระผมเชื่อว่า น่าจะดี โอ้ โอ้โห นี่มันของหลวงเหรอ พี่ตุ้มนี่มันของหลวงเหรอ ต้นอะไรนี่ เออ นี่มันของหลวงเหรอพี่ นี่เนี่ยต้นไม้พวกนี้ของหลวงนี่ เนี่ย
ต้นไม้จะปลูกหรือใครปลูก
ของหลวง ติดพื้นที่หลวงไม่สามารถตัดได้
มันก็เป็นที่เขาเนาะ
ฮะ
ก่อนเป็นที่เรา
มันเป็นไม่ได้หลักมันตกไหนอ่ะ
ทีนี้พอเขามาวัดลานวัดเขาก็เอาทีนี้
ใช่ใช่ แล้วเป็นที่หลวงนี่ จบเลยนะตัดไม่ได้ ตัดไปติดคุกเลยเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
ไม่มี
ก่อนมันเป็นของเรานะ ที่ป่าของเรานะ
ใช้ได้แต่ไปตัดไม่ได้แต่ถ้าหลักเราตกนี่นะหลักตกนี่ใช่ไหม
เขาจะไปรู้เหรอเราใครไปตัด
เอ้าเวลาตัดต้องขออนุญาต เอ้า แต่แอบตัดได้อยู่
ผักบุ้งเก็บบ่นี่
นี่ใช่ไหม
ผักบุ้ง
นี่ใช่ไหมหลักเขต
หลักนี่หลักเขตนี่ นี่นาหอยนาตรงนี้
นี่ จากนี่ไป
เห็นเสาหนึ่งเห็นเสาอยู่หนึ่ง
นี่ไปนู่นอ่ะไปถึงนู่น
เห็นเสา
ไอ้นั่นที่น่าจะคด ที่มัน
ที่เป็นที่เขาวัดไง
เป็นที่ที่มันเบี้ยวอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้รูปแปลงมันอย่างเป็นอย่างนี้
มันไม่ตรง
มันไม่ตรง
โอ้โหนี่ต้นสักจุดนี้นะครับมองไปประมาณสัก หลายๆต้นอยู่เป็นที่ติด คลองชนนะครับ ถือกรรมสิทธิ์ไม่ได้นะครับบอกไว้เลยนะครับเนี่ยต้นใหญ่ๆก็จริง อยู่ในที่ก็จริงนี่นะครับที่แฟนผมมันจะมาตกอยู่ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นคลองชน เราไม่สามารถที่จะไปครอบครองได้โอ้โหต้นใหญ่ๆครับ ใหญ่ครับเพื่อน นะก็น่าผมดูจากต้นมาแล้วเนี่ย โอ้10 นิ้วแล้วครับ แต่เนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาไม่มีการแต่งที่จริงจะต้องแต่ง เนี่ยแต่งให้ขึ้นตรงๆสูงๆเนี่ยมีกิ่งออกเยอะ นี่ท่านแต่งกิ่งดีๆนะครับ ไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็ตามวิถีครับ ก็มี นี่ดอกอะไรอ่ะ ฮะ ว่านนี่ดอกอะไรหนึ่งเหลืองเนี่ย พีช
พ่อมาเที่ยวไปไหนล่ะ
พอประเทือง เก็บผักบุ้งครับนะ เก็บผักบุ้งกัน เอากันเข้าไป โอ้ไม่มีน้ำครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นู่นแหละครับหมดนี่แหละครับที่ผมเดินมาทั้งหมดเนี่ย ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับนู่น จากนู่นยาวไป นะ นู่นนะครับจนสุดๆไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นที่ของ แฟนภรรยาแม่ของภรรยาผมนะครับ ก็แบ่งๆให้ลูกเขาครับนะตรงนี้ เห็นไหมครับนู่นนะไกลๆนู่นนะที่รถผมจอดอยู่ มองไปลิบๆ นู่นนะครับ เห็นไหมครับ ต้นตาลครับ วันก่อนผมเห็นมันมีลูกอยู่ โอ้นู่นครับมันมีอยู่ข้างบน พวกปีนขึ้นไปเอาแล้วครับเห็นไหมครับมีไม้ ลูกเต็ม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่ผมเคยบอกว่ามันมีเข้ามาทำสะพาน ทำเขื่อนอย่างดี ซึ่งเขากำลังจะปรับปรุงเพื่อจ่ายน้ำเข้ามา ผมว่าเหมาะมากครับที่แปลงนี้น่าจะทำโคกหนองนา ผมเดินเร็วนิดนึง นะครับเพื่อนๆจะได้ตอนนี้มันก็นานเกินแล้ว นี่ครับคลองมันก็ ไม่มีคนดูแลนะครับ โอ้โหผมเห็นหญ้าแล้วผมบอกตรงเลยครับ วัว ตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์มากครับดูเลยครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องวัวนะครับแต่ผมเชื่อว่าหญ้าแบบนี้มันน่าจะกินนะ มันน่าจะกินนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวัวผมอยากรู้ว่าเนี่ยหญ้าพวกนี้มันกินไหม โอ้โหถ้าเล่นวัว เลี้ยงวัว ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้ แล้วเนี่ยสัก นี่ผมเห็นผลนะครับเนี่ยที่ผมมองมาตรงนู้น ผมว่า มัวแต่ปลูกอ้อยอยู่มันจะ work ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มมีคนคิดต่าง เห็นไหมครับจะลงสักเต็มไปหมดแล้ว ต้น10 บาทนะครับ10 บาทตอนนี้20 ปีข้างหน้า เนี่ยครับ ผมพามาดู เนี่ยนะครับนี่ก็ทั้งหมดที่เนี่ยนะครับจากถนนนี้ไป นะครับเนี่ย เนี่ยผมถ่ายให้ดู นะครับเนี่ยนี่หมดเลยนะครับ ต้นไม้ยงต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ย หมดยาวไปนู่น มันไม่ใช่30แล้วครับผมมองว่าน่าจะถึงสัก40เพราะผมเดินวนมาเนี่ยผมพาไปดูสะพานนิดนึง นี่นะครับในส่วนของคลองชน ที่ผมบอกว่าในทุ่งนามันดูแต่มันมีสะพานปูนที่เขามาทำ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคือคลอง เนี่ยน้ำมี ครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มี นี่เขามาดูเห็นไหมครับ เนี่ยทำอย่างดีอย่างที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆ ไปเมื่อก่อนว่าในทุ่งนา ดูมันเหมือนเป็นป่าจริงนะแต่มีเขามาตอกเสาเข็มสร้างสะพานปูนนะครับเนี่ย คลองที่เนี่ยซึ่งมันติดกับที่ ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันก็ ปูนแต่ว่ามันก็ไม่มีคงมีขอบ ให้เพื่อนๆได้ดูเห็นไหม เขาตอกเสาเข็มผมเห็นทำกันอย่างมือลายมันโอ้โหก็มาทำอะไรกันในป่า น้ำได้ครับ เนี่ยครับมีน้ำอยู่ เนี่ยเขาก็ดูดน้ำขึ้นไปใส่นา นะครับ ก็ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับสำหรับ ทุ่งนา ป่าห้อย แล้วก็ ความน่าจะเป็นของการเกษตรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ การเกษตรมา ค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น อาชีพของบรรพบุรุษ แล้วมันเป็นอาชีพที่แบบ พูดง่ายๆถึงเวลาหนึ่งนะครับเนี่ย เรากำลังเกษียณ มันก็ต้องมาอยู่กับของพวกนี้ครับนะ อยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติ เพื่อเตรียมคืนสู่กับธรรมชาติในที่สุด นะครับผมเชื่อว่ามันจะพวกเนี้ย มันจะตอบโจทย์ได้ในวัยแก่นะครับ เนี่ยครับต้นสักเห็นไหมครับ นี่ผมมองว่าประมาณปีเดียว นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันตอบโจทย์นะครับเนี่ยผมมองว่าพืชตัวนี้มันน่าจะอยู่ได้ เพราะมันรอดแรงได้ เห็นไหมครับ แต่ฝากด้วยครับเนี่ยอย่างการปลูกต้นไม้เนี่ย ขอให้ปลูกเข้าไปในที่นะครับนะในอยู่ในเขตของตัวเอง ตอนนี้มันยังดูแบบ มันเป็นที่ที่อยู่ติดถนนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราไม่มีสิทธิ์นะครับถ้ามันไม่ได้อยู่ในเขต ไม่อยู่ในรั้วไม่อยู่ในหลักเขตหลักแดนเนี่ย ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับต้นเล็ก แต่เดี๋ยวมันโตมาคุณจะตัดมันไหนอะครับนั่นแหละครับมันจะเดือดร้อน นะ มันจะยุ่งยากอะไรไม่รู้อะผมมองว่าถ้าจะปลูกกันจริงๆเอาไว้อยู่ในที่ไปก่อนเลยครับสบายใจ นะ เนี่ย ฝากเลยนะครับกับการปลูกต้นไม้ เอาแบบให้สบายใจไปเลยโหเนี่ยมันโตมาเราปลูก แต่คุณไปปลูกนอกพื้นที่อ่ะ พอเวลาจะตัด นะเจ้าหน้าที่รัฐไม่ให้ตัดเนี้ย ก็เดือดร้อนอีกนะครับ ทางนี้ก็เข้าได้อีกทางนึงนะครับนะ มันก็จะไปวนออกไปตรงสวน มะนาวเมื่อกี้ รอบหนึ่งแล้วครับโอ้โห อย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะเนี่ยไร่อ้อย ไม่ตอบแล้วครับแต่ถ้าสภาพนี้นี่คือไม่ค่อยได้ดูแลนี่คือเจ้าของเขาไม่ได้อยู่ดูแล โดยตรง ก็จะเหนื่อยหน่อยอย่างที่ผมว่า เกษตร นะครับ โอ้โหดูหญ้าเลยครับ วัวมันไม่กินหรือเปล่า เนี่ยครับมาออกที่เดิมเห็นไหมครับออกสวนมะนาวตรงนี้ นี่ก็รอดแล้งมานะครับ เนี่ยไม้สัก แต่ถ้าปลูกแบบนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ นะ คุณต้องแต่งมัน เพราะว่าเนี่ยกิ่งที่ออกมั่วๆแบบเนี้ย มันทำให้ต้นไม้ไม่โต ยังไม่พอ ถึงมันโตมามันก็ได้ราคาไม่ดี นะครับ ก็มาออกที่เดิม นะครับ พื้นที่สวยครับนะผมมองว่าถ้ามีการปรับปรุง วางแผนการ จัดการ หลักๆเลยแหล่งน้ำครับนะ คุณต้องสร้างแหล่งน้ำให้ได้ แล้วก็ พลังงานจากธรรมชาตินะครับคุณต้องเลือกแล้ว นะครับ นะ คุณอาจจะต้องติด โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อดูดน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมาใส่ บ่อหลัก นะครับ แล้วก็ควบคุมเรื่องการปลูกพืช เสริม ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์ นะครับ มันจะทำให้เราแบบ ประสบความสำเร็จในทางด้านการเกษตรได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นบรรยากาศนะครับ นะ ว่า จะมีแนวคิด หรือมีไอเดียยังไงนะครับ นะตรงนี้ผมแค่ต้องการสื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า เนี่ยการเกษตรทุกวันนี้นะครับมันจะเป็นสภาพแบบนี้ นะครับส่วนที่ เจริญเติบโตดี นะครับ ก็จะไปติดในส่วนของ ราคา นะครับราคา พืชผลเมื่อออกสู่ตลาดทำให้ได้ราคาไม่ดี ไอตัวที่ไม่เติบโต นะครับ ราคาแพงแต่ว่าเราก็ไม่มีของไปขายให้เขา นะครับเพราะว่าเราผลิตออกมาไม่ได้ ถ้าเรายังใช้วิธีแบบเดิมๆอยู่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าการเกษตรต้องเอาความรู้เข้ามาใส่ค่อนข้างเยอะ นะครับนะรวมถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับของคนที่แบบเขาเคย ประสบความสำเร็จก็ดีนะครับ นะมันก็จะช่วยให้ อาชีพเกษตร
รอดชีวิตแล้ว
มีทางรอด นะครับแล้วก็
รอดชีวิตแล้ว
อยู่คู่กับ พวกเรานะครับ และเป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะครับ นะเป็นอาชีพที่แบบ ทุกคนแบบ ได้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามทฤษฎีนะครับ นะก็ให้เรามีปัจจัยสี่กัน นะครับ นะใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ จะได้ไม่ต้องยึดติดกับเงินทองเป็นส่วนใหญ่นะครับ ครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับที่ติดตามดูสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้มีโอกาสดีๆ หรือว่ามีตรงไหนที่มัน น่าจะเสริมหรือได้ความรู้หรือดูแล้วแปลกๆ ผมก็จะมาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นะ ก็จากกันตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
นะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไลค์ด้วย